เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับวิธีการเบิกของพื้นฐานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับ ของพื้นฐานที่จะใช้ทำ สาธิตในวันนี้เรามาดูเหตุการณ์ตัวอย่างกัน สมมุติว่าปุ๋ยอยากเบิกของเข้าทีมเข็มกลม ไซต์งานสระแก้ว ประจำวันนี้คือวันที่ 3 ตุลานะครับ นี่คือเหตุการณ์สมมุตินะครับ รายการของที่จะเบิกมี กลุ่มนี้ อันนี้จะเป็นกลุ่มพื้นฐานนะที่หน้างาน ทุกงานเนี่ยจะเบิกกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามารวมกันไว้ใน คลิปนี้เนาะ เริ่มกันเลย เพราะฉะนั้นเราทำงานทีมเข็มอะไร เข็มกลม เข็มกลมเนี่ยแปลว่าเวลาเรากดต้นทุนเนี่ยเราต้องกดในกลุ่ม M300 เพราะว่า M3 คือทีมเข็มกลม M4 คือเข็มเหลี่ยม M5 คือ guide wall นะครับ เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์สมมุตินี้เวลากด cost code หรือรหัสต้นทุนทุกครั้งจะต้องเป็น M แล้วตามด้วยเลข 3 เพราะว่าอันนี้คือปุ๋ยเบิกเข้าทีมเข็มกลม ถ้าคุณจะเบิกเข้าทีมเข็มเหลี่ยมก็แค่ทำเหมือนกัน แต่ว่ารหัสไปเลือกจากกลุ่ม 4 ถ้าจาก guide wall ก็ไปเลือกจากกลุ่ม 5 แค่นั้นเองนะครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลย จะเบิกของเข้า OF เบิกของก็คือการทำใบขอซื้อประเภทหนึ่งใบ PR ประเภทหนึ่งนั่นเอง กดเข้า PR ใบเบิกของก็คือ PR ประเภทสต็อก เปลี่ยนประเภทเอกสารเป็นสต็อกก่อน กรอกว่าจะเบิกของจากคลังสินค้าไหนกดตรงนี้ แล้วก็เรามีเบิกของจาก store กลางที่เดียว double click ได้เลย ผู้ขอซื้อคือใคร เหตุการณ์สมมุตินี้ ผู้ขอซื้อคือปุ๋ย เลือกปุ๋ยนะครับ เลขที่โครงการที่ต้องการเบิก เราจะเบิกเข้าทีมสระแก้ว สามารถพิมพ์คำว่าสระแก้วตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ชื่อโครงการนะ พิมพ์ปุ๊บแล้วก็ search เวลา search ให้กด เป <coughs> ลี่ยนเป็น project name หมายถึงว่าให้ search คำว่าสระแก้วจากในชื่อโครงการก็กด เสร็จแล้วก็ search ขึ้นมามี 2 อันเห็นไหม ตัวหนึ่งเป็นตัวหนา ตัวหนึ่งเป็นตัวบาง ตัวหนาคือโปรเจกต์ ตัวหนาคือเฟสหรือทีม ให้เลือกลงทีมนะครับ อย่าเลือกลง โปรเจกต์นะ เพราะฉะนั้นกดตัวบาง double click แผนกไม่ต้องใส่ ผู้ขายไม่ต้องใส่ รายละเอียดเพิ่มเติมที่บอกไปคือให้ใส่คำว่าสต็อก แล้วก็ชื่อผู้เบิกปุ๋ยเบิก เสร็จแล้วก็ใส่วันที่ 3 ตุลา จบแล้วสำหรับแท็บแรกรายละเอียดเอกสารจบแล้ว ทีนี้เราจะเริ่มลงรายละเอียดว่าเราจะเบิกอะไรบ้าง เข้าไปในแท็บรายการวัสดุ จากนั้นกดเพิ่มรายการตามจำนวนที่เราต้องการจะเบิก หรือค่อยๆ เพิ่มไปทีละอันก็ได้เราเพิ่มอันเดียวก่อน ไปดูรายการแรก รายการแรกจะเบิกลวดเชื่อม LB52 ขนาด 4 มิลจำนวน 2 ลังเริ่มเลยกดดินสอนะครับ <coughs> กดรหัสวัสดุเพื่อดึงขึ้นมา แล้วเราจะ search ชื่อได้ เมื่อกี้เราจะหาลวดเชื่อมเนอะพิมพ์คำที่กว้างๆไว้ก่อนให้มันไปหามาว่าลวดเชื่อมในคลังของเรามีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราจะเบิกอะไรนะดูอีกทีลวดเชื่อม LB52 ขนาด 4 มิลนี่ LB52 ขนาด 4 มิล นะครับจำนวน 2 ลังจำนวนเนี่ยค่อยไปใส่เนาะยืนยันการเลือกข้อมูล ใส่จำนวนก่อนเลยก็ได้จำนวนตรงนี้ดูหน่วยด้วยนะครับ หน่วยเป็นลัง เราจะเอา 2 ลังก็กด 2 รหัสต้นทุน อย่างที่บอก ก็คือกดถ้าเรารู้ชื่อรหัสต้นทุนกดตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยให้เลือก ทีละ step โดยการกดแท็บนี้ก่อน แท็บนี้ปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วก็ไปเลือกว่าเป็น M เพราะเราจะเบิกของ เราอยู่ในกลุ่มเข็มกลม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นหมวด 300 เวลาเบิกของพื้นฐานทั่วไปเนี่ยจะลงท้ายด้วย 02 หมดนะครับ เช่นถ้าเข็มกลมเบิกของก็เป็น 302 ถ้าเป็นเข็มเหลี่ยมเบิกของก็ไปเข้า 402 ถ้าเป็น guide wall เบิกของก็ไปเข้า 502 พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดด้านในอ่ะมันจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ก็เข้า 302 ก่อนเลย 302 เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นลวดเชื่อมเนี่ยมันจะมีหมวดที่เปิดมาให้อยู่แล้ว ตรงนี้เห็นไหม ค่าวัสดุสิ้นเปลืองลวดเชื่อมต่างๆลวดเชื่อมเนี่ยมันจะแยกเฉพาะเจาะจง 1 แล้วนะ เพราะฉะนั้นกด จบแล้ว ใน 1 รายการต้องมีอะไรใน 1 รายการเนี่ยต้องมี material code มี cost code แล้วก็มีจำนวนแค่นี้ 3 อย่างแล้วก็จบ เวลาเราจบรายการที่1เนี่ยสามารถกดกลับสู่หน้าต่างหลักก็ได้ หรือจะเพิ่มรายการก็ได้คือทำงานต่อเลย เดี๋ยวจะลองกลับสู่หน้าต่างหลักก่อน ก็จะเห็นได้ว่าบรรทัดแรกเนี่ยเสร็จแล้ว มันก็จะเขียนว่าใช้ รหัสต้นทุนนี้ในการขอเบิกสิ่งนี้ จำนวนเท่านี้นะเสร็จแล้ว1รายการ จะเพิ่มรายการที่2ก็กดเพิ่มรายการก็ได้ แล้วเสร็จแล้วก็ลงรายละเอียดต่อเราลงกันต่อเลย รายการที่2ในนี้คือ U35 จำนวน 1,000 ตัว เหมือนเดิมเข้ารหัสวัสดุ สามารถ search ก็ได้ ตรงนี้สมมติ search คำว่า U U กิฟเนี่ยมันจะเป็น U แล้วก็ตามด้วยเลขเลย 35 enter ขึ้นมาตัวเดียวเห็นไหมเป็น U กิฟ U35 กดเลือก เสร็จปุ๊บใส่รหัสต้นทุน ยูกิฟก็จะมีรหัสต้นทุนที่เฉพาะตัวของมันเองเหมือนกัน ก็เข้าไปในกลุ่มเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด M คุณอยู่ทีมอะไร ทีมเข็มกลมก็เลือก 300 นะ 302 ยูกริปจะอยู่ในหมวดที่ชื่อว่าค่ากิฟจับเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันเลือกข้อมูลกิฟจากเหล็กเนี่ยยูกริป นะครับ Enter จำนวน กี่ตัวนะ1,000 ตัวเราก็ใส่1,000 ตัว จบแล้ว 3 อย่าง รหัสวัสดุ รหัสต้นทุน และจำนวนนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกลับสู่หน้าต่างหลัก จะเพิ่มรายการก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยในเคสนี้ผมจะเพิ่มตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เป็นรายการที่2นะ พอกดเพิ่มปุ๊บ มันก็จะเป็นรายการที่3 เราก็สามารถทำงานต่อได้เลย รายการที่3ลวดผูกเหล็กเบอร์18และเบอร์11 2อันนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวผมจะ กดให้ดูนะครับ ลวดผูกเหล็กก็ไปเลย <coughs> หาก่อนว่าลวด สมมติพิมพ์ลวดอย่างเดียวขึ้นไหม มีลวดอะไรไม่รู้ที่มีคำว่าลวดก็ขึ้นหมดนะ แต่ว่าลวดผูกเหล็กเบอร์11ก็คืออันนี้เนอะกดขึ้นมาก่อน รหัสต้นทุน ลวดผูกเหล็กก็คลิกแท็บนี้เข้าตัว M อยู่เข็มกลมเบิกของพื้นฐานเลือก3พื้นฐานคือ02ลวดผูกเหล็กก็จะอยู่ตรงนี้ลวดผูกเหล็กก็จะมีหมวดเฉพาะเจาะจงของตัวเองนะครับ กดจำนวน100 ขด100 ขด จบ ทีนี้ความพิเศษของ MANGO คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นของในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเราสามารถกด จำนวนตรงนี้แล้วมันจะเลือกเพิ่มเป็นรายการที่4ให้เลยพร้อมกับแปะรหัสต้นทุนให้ด้วย เราจะได้ไม่ต้องไปกดรหัสต้นทุนสำหรับ Material Code นี้อีก เพราะฉะนั้นอย่างรหัสอย่างลวดผูกเหล็กเบอร์18เนี่ย เราก็สามารถ กดได้เลย เช่นในนี้บอกว่า เบอร์18เอา เบอร์18เอา101นะเบอร์11เอา1เพราะฉะนั้นอย่างเบอร์11เอา1ขอแก้เอาแค่1เบอร์18ตรงนี้จะเอา100กด100นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสามารถกดยืนยันการเลือกข้อมูลการยืนยันนี้เนี่ยแปลว่าเราจะเพิ่มตัวนี้เป็นรายการที่4ไปเลยนะกดปึ๊บ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เราทำรายการที่3ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมีรายการที่4ขึ้นมาด้วยเรากดเข้าไปดูซิ รายการที่4คือลวดเบอร์18 cost code แปะมาให้เรียบร้อย จำนวนใส่มาให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเหมือนทำข้อ4เสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำไปเสร็จไปแล้ว4ข้อดูข้อ5ต่อ ข้อ5หัวกระสุนเนาะ20ตัว เพิ่มรายการ search นะครับหัวกระสุน หัวกระสุนเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเวลาที่มีอย่างนี้เนี่ยตัว A ไม่ต้องดูนะครับ ดูตัว C อย่างเดียว ตัว A มันจะเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นไม่ต้องดู ตรงเนี้ยตาม Material Code ใครยังไม่รู้เรื่อง Material Code ไปดูคลิปบทที่ 1 ที่สอนเรื่อง รหัสวัสดุนะครับ จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงพูดว่าให้ดูตัว C อย่างเดียวนะครับ หัวกระสุนก็คือตัวนี้ นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป รหัสต้นทุนของหัวกระสุนเนี่ยก็เข้านี่เข้า M หมวด 302 หัวกระสุนก็จะมีกลุ่มเป็นของตัวเองเหมือนกันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ค่าฟันเจาะหัวกระสุนตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็น 2 อันคือหัวเบ้ากระสุน อันนี้จะเกี่ยวกับการเจาะหิน ถ้าเจาะอื่นๆจะเป็นข้อนี้พวกฟันเหงือกบักเก็ต ฟันเหงือกแก๊ปนะครับ หัวกระสุนเป็นอันนี้ไปก่อน กดยืนยันการ เรียกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ กดจำนวน 20 อันกด 20 นะครับ เสร็จแล้วก็ เพิ่มรายการเสร็จเราก็ไปดูอันถัดไป อันถัดไปคือฟันบักเก็ต10 ตัวนะครับ ฟันบักเก็ตเราก็พิมพ์เลยว่าฟันบักเก็ต ฟันบักเก็ตก็มีอันเดียวเห็นไหม รหัสต้นทุนก็ กด M เราเป็นทีมเข็มกลม 302 นะครับ ด้านล่างฟันบักเก็ตใช้ไม่ได้ใช้เจาะหินใช่ไหม เห็นไหมมันก็เลยจะอยู่ตรงนี้ฟันหรือเหงือกบักเก็ตกดเลือก จำนวน เท่าไหร่นะ 10 ตัวกดตรงนี้ 10 ตัวครับ จบเพิ่มรายการถัดไป ถัดไปเป็นอะไรสเกน6หุนกับ7หุนใช่ไหม ไปต่อสเกนก็พิมพ์คำว่าสเกนเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เลือกเองสเกน6หุน7หุนเราเลือก6หุนก่อน รหัสต้นทุนก็จะอยู่ในหมวด อันนี้จะอยู่ในหมวดอุปกรณ์ยกนะครับ กด select ตรงนี้ก่อน M เราอยู่ทีมเข็มกลมเลือกหมวด3 302 รู้แล้วยังไม่ว่าง เสร็จแล้วเนี่ยอุปกรณ์เจาะ <coughs> แล้วมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นของในกลุ่ม ที่ ไม่ได้เจาะจงแค่ตัวเดียวแล้ว มันจะเป็นของเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่แค่10กลุ่มเท่านั้นแหละค่าอุปกรณ์ยกเนี่ยก็จะเป็นสเกนสลิงโซ่สลิงผ้าใบตะขอต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างสเกน6หุนก็จะอยู่ในหมวดนี้ เลือก เขาจะเอาสเกน6หุนกี่ตัว2ตัวกดตรงนี้2 จำได้ไหมเมื่อกี้เราเคยทำแล้วถ้าเป็นของที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้ เพราะฉะนั้นเราเลือก6หุ่นไปแล้วเราเลือกรหัสต้นทุนไปแล้ว7หุ่นเราก็อยากได้ด้วยแทนที่เราจะไปเปิดอันนี้รายการที่7ใช่ไหมแทนที่เราจะไปเปิดรายการที่8แล้วก็ไปกดรหัสต้นทุนนู่นนี่เราก็มากดตรงนี้เลยว่าเราต้องการ7หุ่นจำนวน4ตัว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันการเลือกข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ารายการที่7จบแล้วกดตรงนี้มันจะเพิ่มรายการที่8ให้เลย กดปุ๊บนี่7มา8มาเห็นไหมจบแล้วเพราะฉะนั้นเราไปต่อรายการที่9ได้เลยรายการที่9ถุงมือผ้านะครับก็กดเพิ่มรายการ ปึ๊บ ปึ๊บพิมพ์ถุงมือก็ได้แต่ถ้าพิมพ์ถุงมือจะมีถุงมือหลายอย่างหน่อยถุงมือผ้าที่เราให้เบิกเนี่ยจะเป็นเทาขอบแดงอันนี้เนาะ กด แล้วก็รหัสต้นทุนของถุงมือผ้าจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าใช้แล้วหมดไป เราก็คลิกแท็บนี้ก่อนคลิกตัว M เราอยู่เข็มกลมเบิกของพื้นฐานคือ302กลุ่มใช้แล้วหมดไปเนี่ยจะอยู่ด้านล่างจะอยู่ใน10หมวดกลุ่มของนี่แหละเนี่ยก็ลองใครมีเวลาว่างลองอ่านดูแต่เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอธิบายแต่ละอันกลุ่มที่1สายไฟกลุ่มที่2อุปกรณ์เก็บน้ำกลุ่มที่3ดีแซน แต่กลุ่มใช้แล้วหมดไปเนี่ยมันจะอยู่นี้ เห็นไหม406ค่าอุปกรณ์ที่ใช้แล้วหมดไปต่างๆเช่นถุงมือผ้าโอลิงท่อดิมมี่เทปตีเส้น เราก็เลือก จำนวนก็เท่าไหร่100โหล100โหล ก็จบ จะบอกตรงนี้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่ามีปุ่มตรงนี้สามารถคลิกขึ้นมาดูได้ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะเบิกหน้าตาเป็นยังไง นะมันคือฐานข้อมูลเกี่ยวกับรูป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าใน store เราตอนนี้มีเหลืออยู่กี่โหลอย่างตอนนี้อันนี้เหลืออยู่ 2,229 โหล ก็คือจะเบิก100อ่ะก็คือเบิกได้อันนี้คือ ความหมายของตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้อ9เสร็จแล้วไปข้อ10เศษผ้า เศษผ้าเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มใช้แล้วหมดไปนี่แหละแต่เดี๋ยวเลือกรหัสวัสดุก่อน เศษผ้าไม่แน่ใจว่าพิมพ์คำนี้จะขึ้นไหม ขึ้นเศษผ้าก็คือผ้าวนเล็ก ตรงนี้เนาะ ผ้าวนเล็กแล้วก็รหัสต้นทุนก็คือใช้แล้วหมดไปกด M แล้วก็ลงมาข้างล่างเอาไม่ใช่ต้อง302ก่อน แล้วเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็กดใช้แล้วหมดไปตรงนี้406นะครับ เสร็จแล้วก็ผ้าจำนวนกี่ผืนจำนวน100ผืน จบรายการนี้กดเพิ่มรายการ มาต่อ ก็คือถุงดำเทปตีเส้นถุงดำ10เทปตีเส้น10กดรหัสวัสดุนะครับ ถุงดำ ถุงดำของเราเนี่ยจะเป็น36คูณ45อันนี้ เสร็จแล้วรหัสต้นทุนเนี่ยก็เป็นกลุ่มใช้แล้วหมดไปเหมือนกันกดตรงนี้กด M เราเป็นเข็มกลมกดหมวด3ของพื้นฐาน02เป็นใช้แล้วหมดไปอยู่10กลุ่มด้านล่างนะครับก็คือใช้แล้วหมดไปตรง นี้ เสร็จแล้วก็จำนวน10แพ็ค จบแล้วถุงดำ รายการสุดท้ายก็คือเทปตีเส้นใช่ไหมเทปตีเส้นเหลืองดำ10ม้วน กดรหัสวัสดุนะครับเทป ตีเส้น เทป เอาตีเส้นอย่างเดียวตีเส้น โอเคเทปตีเส้นมี2สีนะแต่ของเราใช้สีเหลืองดำก็กดตรงนี้ รหัสต้นทุนก็กดใช้แล้วหมดไปกดคลิกตรงนี้ M เราเป็นทีมเข็มกล302ใช้แล้วหมดไปก็คือ10กลุ่มล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างใช้แล้วหมดไปอยู่อัน นี้ ก็เลือก10ม้วน จบกดกลับสู่หน้าต่างหลัก เราก็จะได้ list มาแล้ว12อย่างนะครับ แล้วเวลาจะจบก็คือเช็คก่อนเช็คของตรงนี้ว่าถูกไหมถ้าไม่ถูกสามารถกดลบหรือว่ากดเข้าไปแก้ไขได้ เวลาเสร็จปุ๊บก็คือกด save ปุ๊บ เราก็จะได้เลขนี้มาเลขนี้ให้เอาไปแจ้งในกลุ่ม store นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ารายการไหนถ้าไม่ได้ไม่ถูกเดี๋ยว store จะช่วยแก้ให้เอง ถ้าเกิดว่าเราจะส่งอนุมัติเลยกด yes แล้วก็ส่งอนุมัติใน loop ที่เราต้องการถ้าเราจะแค่ save เอกสารไว้ก่อนค่อยมาทำวันหลังก็กด no no ก็คือ เก็บไว้ก่อนยังไม่ส่งอนุมัติในเคสนี้ผมก็จะกด no ไว้ก่อน ก็จะเป็นการจบการเปิด ใบเบิกของตัวอย่างอันที่1นะครับ ใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ตามนี้